ลุ้นลุ้นก็ลุ้นลุ้นมากๆเลยผมว่าใกล้มากแล้วผมว่า ปีหน้านี่แหละชัวร์มา
ปีหน้าคือมา
มา
คลอดหรือปีมาแล้ว
ประมาณนั้นอะคือปีหน้าต้องต้องมาเป็นต้องเป็นตัวแล้วปีหน้าเนี่ย
ยังยังต้องมาแล้ว
แต่ตอนนี้ยังไม่มาเหรอคะมาหรือยัง
<laughs> ต้องปีหน้า
หรือมาแล้ว
มาแล้ว
ก็ใกล้มากแล้วอย่างนี้ได้ไหมเพราะว่ามันก็ลุ้นลุ้นอยู่อะไรเงี้ยแต่คือก็ไม่อยากจะบอกว่าแบบ มันก็อาจจะต้องอาจจะขอถือนิดนึงว่าแบบเออไม่อยากบอกเร็วอะไรอย่างงี้แต่ว่า
ต้องรอไปก่อน
ผมปีหน้านี่ ต้องมาได้เห็นมีน้องแล้วมีน้องแล้วมีน้องแล้ว
น้องเรนได้เห็นหน้าน้าน้องแน่
<laughs> มีน้องแน่นอน จากแรกๆที่เป็นเป็นแบบว่าร้านอาหารเป็นเบเกอรี่อย่างเดียว เคยมีก็พัฒนามาตลอดนะ เอส แอนด์ พี เราก็พยายามจะปรับปรุงเมนูปรับปรุงเบเกอรี่ทำอะไรให้มันทันทันสมัยที่มันแบบ กับเข้ากับยุคอะไรอย่างงี้มาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ แน่นอนทุกคนก็ต้องเคยได้รับเค้กวันเกิด เอส แอนด์ พี อย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคนไทยอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ ที่เวลาคนนึกถึงเค้กก็จะนึกถึง เอส แอนด์ พี อะไรเงี้ยแล้วก็ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วก็ถ้าใครนึกอะไรไม่ออกเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนมางานนี้ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับงาน เอส แอนด์ พี สี่สิบเก้า ปีรู้สึกขอบคุณพ่อแม่ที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 ่แบบบริหารธุรกิจมาให้ได้จนถึงยุคของเนมอะไรเงี้ยจนถึงยุคของ ลูกเนมด้วยซ้ำอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ดีใจที่ อยู่คู่ครองคนไทยมาเกือบจะห้าสิบปีแล้วปีหน้าห้าสิบก็ ต้องอลังแน่นอนแล้วก็อยากให้ก็คงจะคิดว่าจะอยากให้อยู่ไปเป็นร้อยปีเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็จะพยายาม ดูแลต่อเมื่อเมื่อไหร่ที่เราพร้อมเมื่อไหร่ที่ จะแบบพร้อมอาจจะร้องเพลงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเรามาดูแลต่อ
กำลังจะถามเลยว่าจะจะผันตัวมารับมือมาทำธุรกิจในครอบครัวตอนไหนยังไง
จริงๆมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วถามว่าเราเราทำได้เลยเราก็ทำได้ก็คือแบบว่า คือยังไงเราก็ต้องมาทำสักวันหนึ่งคือตอนนี้ทุกคนในครอบครัวก็ทำหมดแล้วยกเว้นเราคนเดียว <laughs> ไม่ยอมกลับมาทำอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ช้าก็เร็วอะครับแน่นอนอยู่แล้วตอนนี้ผมว่ามัน ทุกคนมันกลับมาใช้ชีวิตเกือบจะปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะบางคนบางก็ ไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วก็มีอะไรเงี้ยเวลาเราไปแล้วก็แต่เราก็ต้องระวังตัวเองอยู่ดีนะแต่หมายถึงว่าก็ ทุกคนก็แบบแฮปปี้ก็ สามารถ แบบ ไป ชิลได้ทุกแบบไม่มีไม่ได้กลัวอะไรมากมายแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจแล้วก็ แล้วก็ขอบคุณ ทุกคนที่ที่จ้างเราไปที่ร้านไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนทั่วประเทศไทยก็ก็ไปไปได้หมดครับผม
ตอนนี้คิวยาวไปถึงไหนแล้ว
ก็ถึงมกราคือจริงๆแล้วมีคิวถึงมีนาเลย แต่ว่าไม่ได้แบบไปด้วยทุกวันอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าคิวมันไปถึงถึงมีนาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลาต้องเดินทางแบบไปไกลๆอย่างเงี้ยแล้วภรรยากับลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออสถานะเราไม่เหมือนเดิมแล้วไม่เหมือนเป็นวัยรุ่นแล้วมีลูกด้วยน้องน้องเรนด้วย
อ่าไม่เหมือนเดิมก็เขาก็เขาก็ชินแล้วเขาก็ชินเราก็บอกลูกเราว่าอ่านี่แบบพ่อไปไปทำงานนะลูกพ่อไปร้องเพลงนะอะไรเงี้ยเขาก็บอกอ๋อไปร้องเพลงที่ไหน กลับบ้านไหมคืนนี้พรุ่งนี้กลับวันนี้ต้องนั่งเครื่องบินไหมก็เป็นแบบคำถามที่เขาจะถามตลอดเราก็ต้องมานั่งไล่ตอบเขาทีละคำถามอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็รู้ว่าเราเราเราร้องเพลงอะไรเงี้ยเขาก็แบบอืมเขาก็ไปร้องเพลงเหรออะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเราอะไรประมาณนี้
เป็นเหมือนทุกคน
เขารู้ไหมว่าเพลงนี้เพลงนี้เป็นเพลงของคุณพ่อนะรู้ใช่ไหม
รู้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 เขาร้องได้เขาร้องเพลงเพลง
เป็นเหมือนคุณพ่อทุกคนไหมแบบต้องรีบกลับบ้านทำงานเสร็จต้องแบบกลับบ้านเลย
ก็ ประมาณนั้นใช่แล้วก็ก็คือบางทีเราก็อยากจะแบบ คือกลับมาเห็นหน้าลูกมันก็หายเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่เราจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามมากลับมาบ้านมันก็แบบสบายใจแบบอืมได้เห็นลูกได้หอมได้เข้าไปหอมลูกที่หลับอยู่แล้วก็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 หายเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยก็
มันมีบ้างไหมที่แบบไปหลายๆวันแล้วกลับมาแล้วเขาแบบเออเขาเขาถามถึงหรือว่าอะไร
อ๋อมีมีมีครับแต่เราก็ FaceTime คุยกันได้ตลอดอะไรเงี้ยเราก็เพราะว่าผมผมก็จะไปส่งลูกไปเรียนตอนเช้า อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าก็ต้องต้องแบบต้องยอมเหนื่อยหน่อยตื่นเช้าเพื่อเพื่อไปส่งลูกเพราะมันก็เป็นเวลาที่ที่เนมได้อยู่กับเขา อะไรเงี้ยแบบสองคนอะไรประมาณเนี้ยก็แบบส่งลูกแล้วก็ก็ไปรับลูกไปจากเรียนแล้วก็ประมาณเนี้ยชีวิตมันก็จะมีแบบ มีหน้าที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ซึ่งว่าก็ดีนะมันก็ทำให้เราแบบ ตื่นเช้าขึ้นมีเวลาในวันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดี
น้องเรนเป็นไงบ้างเนม
อะไรนะ
ตอนนี้กี่ขวบน้องเรนเป็นไงบ้างตอนนี้
น้องเรนตอนนี้สามขวบครึ่งครับสามขวบครึ่งใช่
เพิ่งจะว่าสามเด็กสามขวบครึ่ง กำลังจำไม่เลยนะกำลังช่างจดช่างถามช่าง
ช่างถามช่างคุยก็ พูดได้สองภาษาแล้วคือเขาเรียนเขาเรียนเป็นอินเตอร์เขาจะครูเขาเพื่อนเขาพูดภาษาอังกฤษ
เก่ง
เขาก็จะแบบฝึกกลับมาบ้านก็จะพูดอังกฤษกับกับผมบ้างอะไรเงี้ยผมก็ก็ดีนะเด็กเด็กเดี๋ยวนี้มัน pick up อะไรเร็วมันเรียนอะไรเร็วอะไรประมาณเนี้ยอืม
เหมือนคุณแม่บอกโตเป็นสาวแล้วแบบยังไม่อยากให้แบบโตเป็นสาวเลย
ใช่เขาโตเป็นสาวแล้วก็ ก็ไม่อยากให้โตใช่ก็จริงๆก็ อยากจะหยุดไว้แค่นี้ก็มันไม่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ก็ก็ไม่เป็นไรเพราะเราก็ได้เห็น ความน่ารักของเขาอีกแบบหนึ่งเวลาเขาโตขึ้นเขาก็จะมี มีคำถามมีการพัฒนามีการวาดรูปเก่งหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเขาก็ เขาก็ดีดีใจเดี๋ยวจะมีเป็นอันนึงก็บอกได้แหละแต่มันก็เป็นโปรเจกต์ของปีหน้าหมดแล้วเพราะว่าไม่อยากจะปล่อยอะไรปีนี้ละ ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ featuring กับ อ่า เกิร์ลกรุ๊ปที่
เออ
ทุกคนก็รู้แหละ
ดังๆอยู่
อ่ารู้แล้วแล้วแล้ว
ก็ร้องได้ เป็นโปรเจกต์พิเศษอันหนึ่งที่เราก็ตื่นเต้นเพราะน้องๆพวกนี้เขาเก่งมากเลยแบบ ดีใจอะไรเงี้ยแล้วก็แน่นอนปีหน้าคือเกสึโนวาตอนนี้เราอยากจะ ปล่อยแต่เพลงที่คิดว่าจะเป็นฮิตให้ได้คือแบบเราปล่อยเพลงมาเยอะแล้วแต่มันแบบเราต้อง อยากขอพร คริสต์มาสหรือขอพรปีใหม่จากทุกคนว่าขอให้วงเกสึโนวาปีหน้าปล่อยมาปล่อยเพลงอะไรมาแล้วฮิตทุกเพลงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็ทีนี้เราก็ ถือว่าไม่ได้เป็นวง วัยรุ่นแล้วก็ต้องยอมรับสภาพว่าเดี๋ยวนี้มันมีวงเด็กๆนักร้องรุ่นใหม่เยอะแยะมากมายที่แบบ การแข่งขันไม่ได้แข่งขันหรอกมันมีมันมีอะไรให้เลือกเยอะในวงการเพลงไทยของเราอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากจะ ต้องทำไงก็ได้ให้เรา อ่าอัปเดตแล้วก็แบบอยู่ใน อยู่อยู่ในเทรนด์ให้ได้อะไรเงี้ยเออเราแบบเป็น ต้องย้อนวัยหรือเปล่าหรือต้องทำเพลงอะไรยังไงเราก็พยายามจะศึกษาตรงนี้ให้ทำเพลงให้มันโดนให้ได้อะไรประมาณนี้
กดดันให้กับการทำงานแบบนี้พี่
อะไรนะครับ
กดดันไหมฮะ
มันไม่ถึงมันไม่ใช่การกดดันแต่มันเป็นเราแค่อยากจะเรียกว่าอะไรอะ กลับมาแบบ ครองบัลลังก์มา <laughs> อะไรประมาณนี้คือเหมือนแบบอยากทำเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้ให้มันความรู้สึกแบบสิบปีที่แล้วเราอยากจะมีเพลงแบบนั้นบ้างอีกอะไรเงี้ยอยากจะแบบเอออะไรประมาณนี้ใช่ก็เลย ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆนะเพราะว่าแน่นอนแบบเราก็ไม่ใช่วงใหม่แล้วแบบเดี๋ยวนี้เวลาไปไหนมาไหนเจอน้องๆตามคอนเสิร์ตตามงานนะโหพี่หนูฟังเพลงพี่ตั้งแต่ประถมตอนนี้หนูจบมัธยมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเออเหรอโอเค
ไหว้หมด
คือตอนนี้เมื่อก่อนเราต้องไหว้ทุกคนรุ่นพี่เดี๋ยวนี้คือ
น้องไหว้เรา
เราไปงานอย่างวันก่อนไปงาน award กีตาร์แม็ก award เนี่ย มีแต่คนมาไหว้เราแล้วอะแบบโหเราเราเออก็รู้ก็ก็ยอมรับสภาพอย่างที่บอกก็ยอมรับว่าเราก็ไม่ได้เด็กเราก็ไม่ได้เราก็แก่ขึ้นทุกวันอะไรเงี้ยก็ ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน
แต่รับรองปีหน้านี่ก็จะว่านี่โดนโดนโดนแน่
ต้องโดนต้องมีเพลงที่โดนแน่นอนต้องมีต้องมีต้องขึ้นขึ้นชาร์ตขึ้นอันดับ
คุณชาร์จ
หนึ่งให้ได้ครับผม